สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่จูพามาลงกระชังน้ำนะคะ มาจับกุ้งให้เพื่อนๆดู ช่วงนี้ก็จะมีกุ้งสดเป็นๆนะคะ เป็นกุ้งเนื้อนะคะ ใครที่สนใจที่เคยทักมาอยากได้กุ้งเป็นไปขายกุ้งเต้นทักมาหาพี่ชูได้นะคะ จะรับไม่กี่คนนะคะ ในอุบลเท่านั้นไม่ส่งต่างจังหวัดนะคะ เพราะว่ากุ้งมันจะตายนะคะ ช่วงนี้พอมีที่จะแบ่งให้เพื่อนๆไปขายสร้างรายได้ได้นะคะ เดี๋ยวดูกุ้งกันค่ะ ว่ากุ้งเป็นแบบไหน นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เห็นไหมคะ นี่กุ้งสวยๆเลยค่ะ ทักมานะคะ ถ้าใครต้องการซื้อไปเป็นกุ้งเต้นนะคะ ไปทำกุ้งเต้นขาย มีไม่เยอะค่ะเพื่อนๆ มีไม่เยอะจะแบ่งกันไปนะคะ คนละ2 โล 3 โลนะคะ เพื่อนๆแล้วทักมานะคะ สวัสดีค่ะ ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่จูมาขายกุ้งเต้นนะคะ กุ้งดิบนะคะกองละ20เห็นไหม กองละ20 3 กอง50ค่ะเพื่อนๆที่ตลาด ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนะคะมาขายตลาดค่ะกุ้งไหมจ้ากอง20จ้ากุ้งสดๆเห็นไหมคะ เนี่ยพี่จูขายที่ตลาดใกล้บ้านตัวเองนี่แหละตลาดสดศรีอุดม ตลาดเช้าทุกวันค่ะเอามา3 โลวันนี้จะหมดแล้ว เหลือแค่เนี้ยค่ะ เห็นไหมใส่ใบตองกุ้งไหมจ้าแม่20 บาท 3 กอง50กุ้งสดๆทุกตัว <laughs> กุ้งเป็นจ้าอร่อยนะ หมดแล้วแม่จะหมดแล้ว3 กอง50 บาทแค่นี้ แซ่บแซ่บ กุ้งไหมจ้าพ่อ กุ้งสดๆจ้า20 บาท นี่ก็จะมี ผักไปปลูกปลาหาได้ <laughs> 20 บาท 3 กอง50พี่
เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าการเลี้ยงกุ้งฝอยสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ และยิ่งเรามีความรู้สามารถแนะนำ วิธีการเลี้ยงให้กับเพื่อนๆได้เขาก็จะได้ สั่งแม่พันธุ์จากเราไปลงบ่อนะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆต้องเรียนรู้เยอะๆนะคะ เลี้ยงในบ่อบกบ่อดินให้ได้ แล้วก็จะมีคนสั่งกุ้งกับเรานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ชูจะอัปเดตความรู้ให้เพื่อนๆอีกหลายคลิปเลยค่ะ ถ้าขายกุ้งเต้นได้ยิ่งกำไรดีนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ